สวัสดีครับ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะฮะ ถ้าพวกเราทุกคนช่วยอยู่กับบ้านนะไม่ไปไหนสักเดือนหนึ่งเนี่ย โควิดก็ จะค่อยๆเบาบางลงไปเองนะฮะแต่ต้องแน่ใจนะฮะว่าที่บ้านเรานั้นนะ ไม่มีคน ที่สัมผัสเชื้อมา ส่วนบ้านผมเนี่ยก็อยู่กันสองคน กับภรรยา ส่วนลูกๆหลานๆเขาก็อยู่เขาอีกโซนหนึ่ง แม้แต่ในบ้านเดียวกันเนี่ยเรายังไม่มี โอกาสที่จะให้พบกัน ถ้าพบกันก็ต้องใส่ หน้ากากใส่ เครื่องป้องกันและเว้นระยะห่าง เอ่อแต่วันนี้ อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง การนอนไม่หลับมีเพื่อนๆ โทรมาถามเยอะว่านอนไม่หลับทำยังไง ผมเนี่ยนอนก็วันหนึ่งอย่างต่ำนี่เจ็ดชั่วโมงนะฮะเจ็ดชั่วโมงแล้วก็ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายบ้างทานอาหารที่ มันต้านโควิดนะฮะเมื่อ เช้านี้ก็ตื่นมาก็ นี่ น้ำขิง น้ำขิงดื่มไปแล้วแล้วก็ ต่อไปที่จะดื่มน้ำก็ น้ำไฮโดร น้ำด่างไฮโดรเจนซึ่งมีความเป็นด่าง เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า นะฮะ มีเครื่องวัด ตื่นขึ้นมานี่ดื่มสี่แก้วเลย ส่วนอาหารก็ ยังเหมือนเดิม กระเทียมอยู่แล้ว กระเทียมมาหั่นซะหน่อย อืม อืม กระเทียมตด อืม แล้วยังมีอีกนี่ ฟักทอง ฟักทอง ต้มบ้างแครอทต้มบ้าง ก็ทานหมุนเวียนกันไปนะ ไม่ได้ทานอย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่ไม่ต้องห่วง <coughs> ทีนี้จะพูดถึงเรื่องการนอนไม่หลับ นอนไม่หลับเนี่ยมีตั้งหลายสาเหตุนะอาจจะเรื่องความวิตกกังวลเนี่ย เป็นเรื่องแรก และอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของความซึมเศร้า ซึมเศร้ามีกันแทบทุกคนนะ ไม่ว่าจะ หนุ่มสาวหรือสูงวัย บางคนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นซึมเศร้านะก็ดู ศึกษาดูข้อมูลข้อมูลใน Google อะไรว่าซึมเศร้า เป็นยังไง อ้าวผมนี่ก็ต้อง <coughs> ยอมรับว่ามีอาการซึมเศร้า ก็ปรึกษาหมอ หมอที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้ก็เป็น มีเยอะนะฮะพวกจิตเวชจิตแพทย์อะไรเนี่ย ผมก็ได้หมอที่เรียนมาทางนี้โดยตรงก็คือ เอ่อ คุณหมออิสรารักกุล อยู่ที่พญาไทสองก็ให้ตัวนี้มาเลย วานโดซัน วานโดซัน ยี่สิบห้า มิลลิกรัม ถ้าทานหมดเนี่ยโอ้โหหลับยาวเลย ผมกับภรรยาแบ่งคนละครึ่ง วานโดซันเนี่ย ราคาแพงแต่ว่าคุณภาพดีเวลาจะหลับครับ มันจะเพิ่มความง่วงขึ้นไปแล้วก็ พอไปถึงจุด ที่หลับแล้วมันจะไปในแนวราบนี่ แปดชั่วโมง <laughs> แต่ผมเนี่ย นอนแค่ เจ็ดชั่วโมงกว่านี่เป๊ะเข้านอนตอนเที่ยงคืนกว่าๆเนี่ยกว่าจะหลับก็ ประมาณสัก ตีหนึ่ง เวลาจะเข้านอนมันจะง่วงนะครับ ทำยังไม่หลับก็ เติมนี่ โลลาซีแพมหนึ่งมิลลิกรัม แค่นี้อยู่ นี่ตอนนอนก็ต้องทำ จิตให้นิ่ง จิตให้นิ่งสัก สิบห้านาทีนะฮะ หายใจเข้าปอดให้ลึกๆหายใจเข้าปอดเต็มที่นะสูดลมหายใจ กลั้นไว้นิดแล้วก็ปล่อยออก ระหว่างที่สูดเข้าเนี่ย ลิ้นกดที่เพดานข้างบนนะฮะ ท่านทำไหมฮะ ทำไปแล้วไม่ต้องไปนับไปเนิบอะไรจะให้มันกังวลอะไรต่างๆ รับรองไม่ถึงสิบ ไม่ถึงสิบครั้ง ท่านก็จะหลับ <laughs> ไม่เชื่อลงไปลองดิ นะครับ โชคดีนะครับ